เดี๋ยวทาโร่เอาเลย
เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
ช่างเถอะนะใส่พาสเข้าไปซะ
เอ๊ะ พาสสินะ
ย่า โอ้โห พื้นขรุขระเจ็บชะมัด
เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย เอ๊ะ อ๋อ
โอ้ ยูโตะ นั่นน่ะ
เอ้ยเปลี่ยนแล้วล่ะ
เด็ดโอร่างพิลึก
โมโมทารอสนี่มัน
ไว้อธิบายทีหลัง ดูท่าจะไปได้สวยเลยนะ ลูกหูมันฉันรับบทเด่นอยู่นะเงียบๆกันหน่อยสินี่เดี๋ยวทาโร่ยังไงก็ใช้
เดี๋ยวทาโร่เปลี่ยนกระทันหันแบบนี้เดี๋ยวรุ่นพี่เขาจะโกรธเอานะ
อ๋อ ทำแบบนี้คนที่คุยก็จะเปลี่ยนไปเหรอเนี่ย ไม่มั้ง
เดี๋ยวทาโร่พยายามเขาล่ะ
เรโทโร่จัดการเลย
ไอ้เจ้าบ้าอย่าเปลี่ยนตอนที่คุยค้างอยู่สิ
อ๋อขอโทษมันยังไม่รู้อะไรน่ะ
ใช้ไม้ตายจัดการเลยสิไม้ตายอ่ะ
ถ้าไม่ตายเหรอ
ใส่มันเท่ๆด้วยเล่า
จะลองดูนะ
ดูชักไม่เข้าท่าแล้วล่ะ
ชักไม่เข้าท่าจริงๆด้วย
เงย
ถ้าไม่ตาย อ๋อ